สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จาตุรงค์ การเกษตรครับ เขาเอิ้นหยังก่อนพ่อ เขาเอิ้นหยังก่อน
แตงกวาแตงร้าน
แตงละแตงกวาบักแตงเฮา
แตงร้านแตงร้านอันนี้แตงร้าน
เอาบ่เป็นแตงกวาบ่
แตงกวามันจะสั้น
แต่ว่าเครือข่ายเดียวกันตระกูลโอ้นั่น
ตระกูลแตงแต่อันนี้แตงร้าน
แตงร้าน อันนี้เขาเอิ้นมัดยังครับ
มัดเขี้ยแตงแตงมันตก
มัด มัด
มัดเขี้ยแตง
คือมันขึ้นค้างอะนะครับ
มันขึ้นร้านไม่ได้ต้องมัดขึ้น
นี่ครับ ก็นี่ก็คือแรงงาน ที่รายวันนะครับ ก็จะมัดอย่างนี้
เอายอดวิวปั่นกันเด้อทนายเด้อ
ให้มันได้กัน <laughs> มันเหลืออีก1,000 ชั่วโมงอ่ะไหม
อ๋อเดี๋ยวใจเย็น
แต่ว่าไอ้ผู้ติดตามมันไปเรื่อยๆแต่ว่าผมกับเข้าบ่เป็นเกษตรกร โดยแท้ นะครับคือช่อง YouTube เนี่ยผมก็พยายามพูด แต่ว่าเราก็แค่คือ เข้าไม่ลึกก็พยายามจะหาเนื้อหามาเพิ่ม จบกฎหมายเนาะบ่ได้จบเป็นเกษตร
ๆทนายเนาะ <laughs> ทนายมาทำเกษตรแตงร้านมันก็บ่แม่นแล้ว ทนายเอ้ย มันต้องไปศึกษาเกษตรกับเกษตรกรตัวจริงก่อนว่าขั้นตอนเขาปลูกเขาทำยังไง
ว่าเฮาก็ฮู้
ทีนี้เราค่อยมาถ่ายทำ
ว่าเฮาก็ฮู้ไปจังซี่ล่ะก็ ถูไป มันอายุงานได้จักเดือนครับไอ้แปะไอ้เนี่ย
เดือนหนึ่งกับอีก15 วันก็
มีเวลาแค่นี้แล้วมันก็ตายใช่ไหมครับ
เวลาเต็มที่2 เดือน
2 เดือน
คือปลูก1 เดือนเก็บ1 เดือน
ปลูก1 เดือนเก็บ1 เดือน เนี่ยเต็มที่เต็มเหยียดมาแล้วนะครับ เนี่ยครับสามสาวสามคุณแม่เนี่ยนะครับ
35 วันเริ่มเก็บลูก
เนี่ยได้มาต่อให้ดูแล้วครับ
จ้ะ
แต่งร้าน เสือกอันนี้มันว่าจะเคยเกินเสือกอีกอย่างแม่
ถุงปุ๋ย
สุกตุ้งปุ๋ยอ๋อ
จ้ะจีกออก
สีกอก
ตัดทุกปุ๋ยจีกออก
ปอศาสตร์
ปอศาสตร์ปอต่อเสีย
ปอศาสตร์เนี่ยเลี้ยง อันนี้ปอศาสตร์
อันนี้
เขาท่อเสือท่ออันนี้ล่ะ ทำศาสตร์ท่อศาสตร์ท่อเสือนี่ล่ะแต่ว่าอันนี้มันเป็นผ้าถุงปุ๋ย
ครับ
ไม่ออกจากผืนถุงปุ๋ย
สมองคนไทยเก่งอีดี
นะครับ
ไทยรักไทย
นะครับเขาก็จะมัดอย่างนี้แหละครับ
จ้ะ
มา แล้วมัน มืออื่นเนาะมันจะสิออกอีกเนาะ
จ้ะยื่นเก็บอีก
มันก็จะงอกทุกเช้า
จ้ะ
แต่ว่ามันต้องทิ้งระยะเวลาไว้นะครับ แตงพวกนี้ให้ลูกมันโต
7 วันเว้นวัน
เนี่ยนะครับลูก แม่สี่ลูกอันนั้นในเบื้องได้ไหมนั่น นั่นแหละ เออ อยู่ใต้มือเด้
เนี่ย
ครับ
เห็นอยู่ติ
เห็น
เนี่ย
เออ นั่นนะครับ ลูกมัน
พรุ่งนี้ก็เก็บได้
นั่นนะครับ เก็บ ครับ นึกว่ามันเป็นแตงกวา ลูกเล็ก
อ๋อ อันนี้บ่แม่นแตงกวาแตงใหญ่เพิ่น
แตงไทย
ครับ
แตงใหญ่ แตงไทย
ครับ เนี่ยนะครับ ก็จะมีสภาพเป็นอย่างนี้แหละครับ ของชีวิตเกษตรกร มันร้อนนะครับ แดดนี่ร้อนมากเลยครับ มันจะไม่สบายเหมือนเราทำงานออฟฟิศ
สงสารบ่
สงสารครับ <laughs> สงสารนะ คุยเรื่องค่าแรงอีก เออ กะสิบ่ขึ้นให้อยู่ว่า แต่ว่าเขาเคลียร์กันมาแล้วดอกรัฐบาลนี่ หมดจะเลือกตั้งเสร็จเมื่อวานนี่ <laughs> เนี่ยครับ ก็เป็นวิธีการอย่างนี้นะครับ ก็ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์นะฮะ ครับ
เอายอดวิวมาแบ่งกัน
ครับ